เดี๋ยวแม่บีพาไปดูแมวเขาหลับ เขานอนทับกัน ต้องเงียบๆนะเดี๋ยวเขาตื่น น้องฟี่ กับซาบะ เขารักกันจริงๆสองตัวเนี้ยเขาจะต้องเล่นด้วยกันอยู่ตลอด เห็นไหมเห็นไหม นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขานอนดูดิ เอาหัวหนุนกันกอดกันด้วย ฟีตื่นฟีตื่น ฟีเขามองไปข้างนอกกรงเห็นไหม ซาบะเขานอนกอด อืม น่ารักจริงๆเลยนอนกับน้อง ฟี่เลี้ยงน้องเหรอ แล้วทำไมเอาหัวลงมานะ นี่ขึ้นมานอนกับคอฟฟี่หมดเลย กะปิ ซูชิ ซาบะ คอฟฟี่โอ้ ซาบะนี่จะติดพี่ฟี่เยอะสุดนะรู้สึก ชอบเล่นกับพี่ฟี่เหรอ อ่านอนดู อืม หนุนท้องด้วยหนุนท้อง ฟี่แล้วหนูจะนอนไงอะหัวหนูห้อยงั้นนะ ฮะ น้องทับน้องทับ น้องทับหนูเหรอ อ่านั่งหลับแล้วนั่งหลับแล้วกะปิ นั่งหลับแล้ว ไม่แม่ไม่ได้เรียกไม่ต้องมาน้องหลับอยู่มาให้น้องหนุนไปอะ ฮะ ให้น้องหนุนไปสิ อืมเด็กๆหลับกันหมดอะ น่ารักจังเลย อืมเออโดนน้องแย่งที่นอนเหรอลูก ฮะ น้องแย่งที่นอนฟรีเหรอฮะ โอ้เสียงอะไรอะยายเปิดอะไรดูแมวตาตั้งเลย ฮะ ยายดูคลิปนก <laughs> ตาตื่นเลยได้ยินเสียงอะไร สาบะบอกตื่นนอนเลย ตาตาโตเลย อุ้ยเสียงนกที่ไหนเข้ามาในกรง โอ้โอ้ อ๋อน่าสงสัย
สงสัยนะ
ซาบะบอกหลับอยู่ดีๆตื่นเลย ดูน้องซาบะตื่นเลยเนี่ย ฮะ อ๋อ งงเหรอ ว่าเสียงอะไรมาอยู่ในกรงของเรานะ ปีกะปิทำอะไรลูกฮะ ของเล่นใหม่อ่ะ ดูสิ ในนี้มีใครบ้างเนี่ย
ซื้อดินมาใส่พ่นต้นอันนี้ไม่
ฮะ เอาทำไมมองไม่เห็นเลยนะตัวอะไรอยู่ในนั้น ตัวอะไรอยู่ในนั้นครับ อีตัวอะไร <laughs> ซูชิ น้องชี ทำอะไรกันลูกซาบะชี้ ลงไปทำไมเนี่ยอุโมงค์อ่ะฮะ เอาออกไม่ได้แล้วเสร็จเสร็จเสร็จออกไม่ได้ทำไง ออกไม่ได้แล้วทำไงเนี่ย โอ้โห นึกว่าออกไม่ได้ที่ไหนได้ หลอก ใช่เปล่า ฮะอันนั้นนั่นนั่นนั่นซาบะขึ้นมาแล้ว ของเล่นใหม่ แห่ มุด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 โอ้โหเอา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  เอาเอา ออกมาแล้วออกมาแล้ว นั่นนะ กัปปี้ อ่ะอ่ะอ่ะซูชิหนูลงไปทำไม ชิขึ้นมาเร็วเอาเอา เอาขึ้นไหวเปล่า เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหมดแรง อันนั้นนั่นนะ อันนั้นนั่นนะ อือหือ เล่นกันสนุกสนานเลยนะ ปี ปีทำไร ปีทำไร ปีลงท่อลูก นั่นนั่นนั่น อืมปีนป้ายปีนป้าย อ่าเข้ากระเป๋าเข้ากระเป๋า เข้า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  อ่าเล็บติดเล็บติดเล็บติด อ่าเด็กก็ตกเด็กก็ตกเด็กก็ตก นั่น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  สงสัยอะไรนะลูก มีอะไรอยู่ในท่อสงสัยอะไร ฮะ มีอะไรอยู่ในนั้น ฉันขอลงไปดูหน่อยมีอะไรอยู่ในนั้นไหม นี่มันสูงมากเลยนะท่อเนี่ยฮะ ไม่ใช่เตี้ยเตี้ย ฮะ ลงไปทำไม พี่ หัวเปียกอะ ไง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 โอ้ยไม่เอาไม่เล่น โอ้โห ทำอะไรกันครับเด็กๆ ทำรายการ อะทำรายการ ครับ อ๋อศึกสงครามครับ โจจิโจจิจงมาเล่นจงมาเล่น จงมาเล่น มามา อ่า ติ๊กตอกติ๊กตอกสะกดจิตซะเลย ชาบะมาเร็วซาบะ มาเลย ติ๊กตอกติ๊กตอก คอฟฟี่บอกสงสัยแล้วครับมันคืออะไร แม่เอาอะไรมาให้หนูเล่นเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก สะกดจิตน้องกะปิกับน้องคอฟฟี่ จงหลับ จงหลับ จงหลับเดี๋ยวนี้ จงหลับ จงหลับ กะปิ กะปิ ไอ้เจือน้อยของแม่